มาต่อกันอีกคลิปนะครับมาต่อกันอีกคลิป อันนี้ก็จากคลิปเดิมนะครับ กรณีที่มันมีหลายๆหน้าแน่นอนล่ะเวลาเขียน touch screen เนี่ยมันมีหลายหน้าแน่นอนนะครับเพราะหน้าเดียวมันใช้ไม่หมดหรอกนะครับ ก็การเพิ่มหน้าก็มาตรง นะเดี๋ยวผมดูกันนะครับ HMI 0นี่แหละนะครับ add scene เข้าไปนะครับคลิกขวาตรง HMI 0ถ้าคลิกขวาตรง HMI ได้เหมือนกันเนี่ยนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ HMI 0 ตรง HMI 0เนี่ยมันก็จะมี scene หลายๆ scene อยู่นะครับ คลิกขวาตรง HMI 0 HMI คลิกขวาตรง HMI อ้าว ไปไหนแล้ว นะต้องอยู่หน้านี้นะครับคลิกขวา ทำไมมันไม่ให้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ให้ หรือว่ามันยังทำงานอยู่ อ๋อเรา ต้องเสียบสายก่อน เอาสาย USB นะครับมาเสียบกับ Touch Screen นะครับ เมื่อกี้เราคลิกได้ทำไมมันไม่ให้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น คอมไพล์ใหม่ เกิดอะไรขึ้น Add scene เข้ามาแล้วนะครับ add scene เข้ามาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ทำไมมันไม่ขึ้นให้เราเนี่ย add scene add scene เข้ามามันจะ ต่อในซีนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นซีน10ให้นะครับ new screen หรือ new scene เนี่ยนะครับ เป็นเฟรม10ให้หรือคุณจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้แล้วก็โอเคไป ตอนจะเขียนเนี่ยก็มาเนี่ยนะครับเฟรมที่10เนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็คือหน้านี้แหละนะครับผมเขียนสวิตช์ไปแล้วกันนะครับ สวิตช์ อยู่ใน part ตัวนี้นะครับอยู่ใน part ก็เอา สวิตช์เข้าไป1ตัวนะครับ W 0 1แล้วกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เอา bit ramp เป็น CIO ตัวนี้ 4.01 เกิดอะไรขึ้น 4.01 โอเคนะครับ ใส่ไป 4.1 ขึ้นมาให้ 4.01 โอเค เมื่อกี้ใส่ 4.01 มันขึ้นให้มา 4.001 ซึ่งมันไม่มีนะครับ กราฟิก ตัวนี้นะครับ ทีนี้นี่คือเฟรมที่ 10 อันนี้เฟรม 0 นะครับ อันนี้เฟรม 10 ทีนี้เมื่อเราอยู่เฟรม 10 เนี่ย การทำงานอยู่นะครับ อยู่เฟรม 10 เราต้องคลิกสวิตช์ กลับไปที่เฟรม 0 ให้ได้ นะครับ การสร้างสวิตช์นะครับ มันก็อยู่ในรู้สึกอย่างนี้ฟังก์ชัน part เนี่ยนะครับ ฟังก์ชัน key ตัวนี้ มันจะมีลูกศรอยู่นะครับ ก็เอามาสวิตช์ตัวนี้ทำไว้เพื่อเนี่ยนะครับ change scene นะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราอยู่ scene ไหนเอ่ยเอาเฟรม 0 10 นะครับอยู่ 10 อยู่ 10 เราต้องคลิกกลับไป 0 ให้ได้ ถูกไหมครับ เนี่ย change scene เนี่ย ตัวนี้มีหน้าที่ change นะครับ เพื่อกลับไปที่เฟรม 0 นะครับ พวก label พวกกราฟิก label ก็คือเขียนตัวหนังสือนะครับ นะครับ go go 0 แล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือ เป็นสีนี้นะครับ กดอันนี้นะครับ go ไปที่ 0 นะครับ แล้วเฟรม 0 ต้องมาที่เฟรม 10 นะครับ label go 10 สีน้ำรู้ใส่ไปก่อนนะครับ เบื้องต้น วางไว้ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ อย่าลืมนะครับ เสียบสาย USB จากคอมพิวเตอร์ไปที่ touch screen แล้วก็ ดาวน์โหลด นะครับ นะครับ HMI 0 ดาวน์โหลด ที่จอ touch screen ก็จะขึ้นเหมือนหน้าต่างเนี้ยนะครับ เหมือนบนหน้าจอเรานี่แหละนะครับ อันนี้แสดงว่า 0 นะครับ อันนี้ 10 นะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อย ก็เอาสาย ถอด จาก touch screen ไปต่อกับ PLC เมื่อกี้เราโหลดไปหรือยังจำไม่ได้จำไม่นึกไม่ออกก็โหลดเข้าไปใหม่ ก็ไปคลิกที่ CX Programmer เขียนอีกตัวหนึ่ง เข้าไปแก้ W01 ลบทิ้งเลยนะครับ เข้าไปแก้ยากนัก เขียนใหม่เลย W 01 ตรงนี้ 4 จุด 4 4.1 เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืม Connect สายตอนนี้ผมต่อคอมพิวเตอร์ สาย USB จากคอมพิวเตอร์ไปที่ PLC แล้วนะครับ แล้วก็สาย RS 232 ซึ่งเป็นหัวตัวเมียทั้งคู่ตัวผู้ทั้งคู่ เชื่อมต่อจาก touch screen อยู่กับ PLC PLC เปิดไฟด้วยนะครับ เสียบไฟด้วย แล้วก็ touch screen ก็ต่อไฟด้วยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ไปสู่ PLC Setting IO อะไรพวกนี้เอาออกนะครับ เนื่องจาก rack ต่างๆที่เราต่อไว้เนี่ย เราต่อไว้เยอะแต่เราใช้ rack IO อันเดียวนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับนั่นก็เปลี่ยนโหมดนะ ตรงนี้โหมด ตรงนี้โหมด stop ตรงนี้โหมด monitor ต้องอยู่ในโหมดนี้นะครับ จึงจะทำงานได้
50
แป๊บนึง เมื่ออยู่ตรงนี้นะครับ เมื่ออยู่ตรงนี้ ลองกดที่ touch screen ดูนะครับ ผมกดจอนะครับ ตัวนี้ทำงานนะครับ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเป็นโหมด momentary นะครับ ลืมเปลี่ยนสวิตช์เป็น momentary เดี๋ยวไปแก้นี่ต่อ เมื่อกี้เราลืม ผมลืมเปลี่ยน น่าจะลืมเปลี่ยนตัวนี้ สวิตช์เนี่ยนะครับ เรากดเป็นเซตเราลืมเปลี่ยนเป็น momentary มันก็เลย กด นี่ค้างนะครับ ต้อง ดาวน์โหลดเข้าไปใหม่ โหลดเข้าไปที่ touch screen ใหม่ ใหม่นะครับ Tool ดาวน์โหลด ต้องเอาสายจาก คอมพิวเตอร์สาย USB นะครับ ต่อเข้ากับ touch screen เพื่อโหลดโปรแกรมนี้เข้าไปในตัว touch screen ลักษณะนี้แสดงว่า touch screen เนี่ยก็มีหน่วยความจำในตัวนะครับ touch screen จริงก็เหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ PLC ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งแล้วตอนนี้โหลดเข้าไปเรียบร้อยเสร็จ เอาสาย USB จาก touch screen ไปต่อกับ PLC ซึ่งการต่อนั้นก็เพื่อให้ มันแสดงผลให้เห็นแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้มันค้างอยู่แล้ว ไปที่ 10 นะครับ เห็นไหมครับทำงานแล้วเห็นไหมครับ นี่ผมกดที่ touch screen นะครับผมกดที่ touch screen กลับไปที่หน้า0กดที่ touch screen นี่นะครับ มันก็แสดงผลอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับเมื่อถูกกดนะครับมันก็จะ ทำงานตอนนี้หน้าจอเหมือนตัวนี้แล้วนะครับหน้าจอ touch screen เนี่ย เหมือนตัวที่เราเขียนแล้วนะครับอันนี้หน้า 10ต้องไปหน้า 1นะครับนั่นก็เหมือนตัวนี้เลยนะครับ กดสวิตช์เลื่อนไปหาจอนั้นได้ถ้าเรามีหลายๆหน้า ก็อาจจะ1ไป2 2ไป3นะครับหรือมีสวิตช์หลายตัวที่เขาเรียกว่าสวิตช์ที่ change เปลี่ยนหน้านะครับไปหน้าโน้นหน้านี้ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับก็เป็นเบื้องต้นในการ ใช้งาน อะไรล่ะใช้งาน touch screen เชื่อมต่อกับ PLC นะครับอันนี้ touch screen ของ Omron NB5Q นะครับกับ PLC CJ นะครับซึ่งเป็นตระกูล rack ซึ่งมีราคาสูงเหมือนกันเดี๋ยวว่างๆจะเอามาต่อกับ รุ่นธรรมดานะครับ อาจจะเป็น CPM2A ซึ่งมี พอร์ต serial นะครับถ้าเป็น CP1L ไม่มีพอร์ต serial อาจจะต้องซื้อ มาต่อนะครับซื้อมาต่อ นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ